สวัสดีครับผมคลินิกรักษาสัตว์ของผม ชื่อว่าลันลันลานะครับอยู่ที่โนนไทย ถ้าพี่น้องโนนสูงอยากจะมารักษา หรือว่าอาบน้ำตัดขนก็เชิญเข้ามานะครับ อย่างน้องเมี่ยงเนาะใช่ไหมครับ
เมี่ยงคำ
น้องเมี่ยงคำก็จะ มากับที่นี่บ่อยๆอยู่ครับผมก็จะมาอาบน้ำ
เป็นสมาชิกตั้งแต่เกิดเลย
<laughs> ใช่ก็ อาจารย์แกมาตัดกับครอบครัวผมมาตั้งแต่ ม เมี่ยงน้อยๆนะครับ
ตั้งแต่แมวมิ
แมว
ตั้งแต่รุ่นแมวรุ่นมงแมวมงแล้ว
ครับ
อืม
ก็มาม่อนเมี่ยง
เมี่ยง
เหมยลี่แล้วก็มู่หลานค่ะ
อืม
ครับผมยินดีต้อนรับนะครับ
ครับ
ที่นี่
ยะหยังยะหยังพ่อง
ที่เนี้ยเราจะมีรักษานะครับ ก็จะมี วัคซีนเนาะแล้วก็รักษาทั่วไปทำวัคซี
ครับ
นหมาแมว
ครับ
แล้วก็ทำหมันหมาแมว แล้วก็มีขูดหินปูน
อืม
พื้นฐานผมจำพวกนี้นะครับ
อืม
แล้วก็รักษาถ้าอาบน้ำตัดขนเนี่ยที่โนนไทยจะเปิดเฉพาะวันอังคาร ก็จะมีช่างจากสาขาในเมืองมาตัดให้เฉพาะวันอังคารครับ
อืม ครับ
แต่ถ้าเป็นที่สาขาในเมืองก็จะเปิดทุกวันยกเว้นวันอังคารวันเดียว
อืม
ครับผม
ค่าตัดขนเท่าไหร่
ถ้าตัดขนอย่างตัวนี้ก็คือ ถ้าไซส์เนี้ย
อ่า
อยู่ที่ 250 บาทต่อตัวครับแต่ถ้าเป็นใหญ่ขึ้นอย่างพวกไซบีเรียนหรือว่าหมาพวก
อ๋อครับ
ที่พันธุ์ใหญ่ๆนะครับ ก็จะราคาจะขึ้นไปตามขนาดตัวนะครับ
อืม
ถ้าเป็น ตัดทรงเนี้ยก็คือมาด้วยสภาพแบบขนยาวเนาะตัดเกรียนก็จะเป็น 250 บาท แต่ถ้าเป็นตัดทรงกรรไกรอย่างปอมเนาะหมาปอมถ้ามาแบบฟู
อืม
อยากตัดให้สวยๆใช้กรรไกรตัดเนี่ยก็จะเป็น 350 บาท เพราะกรรไกรจะมีความสวยงามมากกว่าแบตเตอเลี่ยนครับ
อืม เล่มเนาะอืม
ครับผม
ติดต่ออยู่บริเวณไหนของนนทไทยคะ
อยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนนนไทยครูอุปถัมภ์ครับ
อืม
ถ้ามาจาก ฝั่งนนไทยก็จะอยู่ซ้ายมือ แต่ถ้าฝั่งมาจากฝั่งโคราชก็จะอยู่ทางขวามืออยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนนนไทยครุครับ
เดี๋ยว อืมเข้ามากำเดียว100 เมตร
เข้ามาอีกประมาณสัก 50 เมตรครับจากปากซอยครับ
50 เมตรค่ะ ครับขอเบอร์โทรศัพท์ติดต่อ
ปาก เบอร์โทรศัพท์ติดต่อเบอร์ 0654599656 ครับ
อ่า
0654599656
ชื่อคลินิกอะไรอย่างนะ
ชื่อคลินิกลันลันลารักษาสัตว์ครับ ส่วนสะกดก็คือลอลิงไม้หันอากาศนอหนูลอลิงไม้หันอากาศนอหนู แล้วก็ลอจุฬาสระอาครับ แล้วก็ตามด้วยรักษาสัตว์ครับ
รักษาสัตว์ อืมบอกเบอร์ยังเบอร์ละกา
เบอร์บอกเลยนะครับ
โอเคก็ขอบคุณครับ
ครับ ครับขอบคุณมากนะครับ
ครับก็รักษาสัตว์แล้วก็ตัดขนตัว
ตัดขนด้วย
ค่ะ
ครับสวัสดีครับครับ
ใช่ครับ ครับสวัสดีครับ
ฝากเลี้ยงได้ด้วยค่ะ
7 โมง
ตัดยังไงดีครับม่อนครับ
แต่เกลี้ยงไม่ต้องเหลือ ค่าตัดตัวเท่าไหร่กันตัวนี้
250
ใช่ไหม
ใช่ครับตัวละ250
โอเคครับ
เดี๋ยวพี่อุ้มไปให้ไหม
อันนี้เมี่ยงครับ
ไม่เป็นไรครับได้ครับ
ได้เนาะ
ไม่ดุใช่ไหมครับ
ไม่แน่
ตัว250 บาทครับ คนไทยครับ รักษาสัตว์ครับ ตัดขนรักษาสัตว์ครับ
อยู่กรุงด้วยกันได้ไหมครับ ครับ เกียร์เลยใช่ไหมครับ